www.spokedark.tv ภูมิใจนำเสนอ
ในเมื่อพี่ไก่อยู่ยังอยู่ใช้คำว่ายังอยู่ <laughs> เราก็จะต้องทำขนมกันซึ่งคือปกติเนี่ยจะบอกคนดูตลอดว่าทำขนมไม่เป็นแต่ที่บ้านเนี่ยมีร้านกาแฟแล้วก็น้องแอลคือน้องสะใภ้เขาก็จะทำขนมตลอดเป็นมืออบไม่รู้เรื่องไม่เคยรู้เรื่องมีอะไรที่แบบมันง่ายสำหรับสติปัญญาทรายที่พอจะแบบว่าทำออกมาเป็นขนมหวานเชิดชูเกียรติเอาไว้เปียคนอื่นได้ไหม
อืม ค่ะ มีค่ะเหมาะกับทรายมาก
น้ำตาล1ช้อนอย่างนี้
ไม่ใช่
น้ำตาลเปล่าๆ
คืออันนี้จะเป็นขนมที่มันถูกพัฒนาสูตรมาจนมันง่ายง่ายแต่มันเป็นขนมที่ได้รับความนิยมอย่างสูงคือถ้า
คือลดทอนความ
ใช่ใช่ความยากลำบาก
จุกจิกยิบย่อยอะไรออกไปแล้ว
คือมันก็พัฒนาสูตรมาแบบจากมีไข่แดงจนตอนนี้ไม่มีไข่แดงแล้วก็ขนมชนิดนี้ถ้าไปร้านอาหารอิตาเลียนนะทุกร้านต้องมีขายแล้วมันเป็นขนมที่ได้รับความนิยมมากก็เลยคิดว่า
ก็คือว่าแบบถ้าไม่มีนี่คือผิดผีมากไม่อยู่อย่ามาเรียกตัวเองว่าร้านอิตาเลียโนอย่างนี้ไม่ได้นะอย่างนี้
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ค่ะแล้วมันเป็นขนมที่ทำปุ๊บก็กินได้เลยหรือว่าจะทำแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นแล้วก็ค่อยมากินก็ได้มันก็เหมาะกับทรายเพราะว่าทรายเป็นคนไม่มีความอดทนรออยากกินก็จะต้องกินเลยอะไรอย่างนี้ไงอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ใช่มันเป็นนิสัยหนูแต่ทำไมเวลาคนอื่นพูดแล้วมันเจ็บๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวแล้ววันนี้ขนมที่เราจะทำก็คือทีรามิสุนั่นเองค่ะไปดูกันค่ะ
<laughs> ทีรามิสุค่ะ
อ่ะเอาอะไรเป็นอย่างแรก
ไป ไปหยิบ Mascarpone กับวิปปิ้งครีมมาค่ะ
อ้าวนู่นเลยเหรอ
อยู่ในถุงอยู่ในถุงเห็นถุงไหมถุงขาวๆอ่ะ
ถุงมันเยอะมากเลยพี่ <laughs> นี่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 
<laughs> น่ะขาวๆอ่ะแล้วก็เอานี่มา
นี่
แล้วก็อะไรเนาะเอ๊ะอ๋อนี่อ่ะที่ร้านขายกาแฟเหมาะเลย
ได้ใช้ของแล้วได้ใช้ของแล้วต้องเป็นกาแฟแบบไหนคะชงทีอินวันมาใช้ได้ไหม
กดกาแฟมาอือฮึ ได้แต่มันก็แหม
ถ้าจะเอาขนาดนั้นก็ได้ใช่ไหม
มันก็ เสียเชิงร้านกาแฟหมดมีกาแฟดี
อ๋อ ไม่อะถ้าสมมติว่าคนที่ทำก็คือเป็นแบบเอสเปรสโซ่อย่างเงี้ยเหรอคะกาแฟดำใช่ไหม
ๆใช่ค่ะใช่อันนี้ก็จะเป็นเหล้ากาแฟนะคะฉลากมันก็จะลักษณะนี้
มันเป็นยี่ห้อเดียวในท้องตลาดปะ
มันมียี่ห้ออื่นค่ะก็ราคาก็จะย่อมลงมาเป็นเหล้าที่สกัดจากกาแฟแล้วก็อยากได้ชามผสมน้องทรายมีตะกร้อมือไหมคะที่คน
หนูจะคุ้นกับตะกร้อครอบปากมากกว่าแต่อันนี้ก็คิดว่าน่าจะได้
<laughs>
<laughs> คือไม่ใช่ของฉันนะเว้ยอันนี้คือของน้องแอลดังนั้นเราไม่เอาทิชชู่เช็ดใช่ไหม
มี ผ้าทิชชู่เช็ดแล้วก็เอากรรไกรมา
อ่ะไม่ใช่ทิชชู่อยู่ไหน
อันนี้เราจะทำขายเนาะ
ค่ะ
เราก็จะต้อง
นี่นะมั่นใจทำครั้งแรกจะขายเลยนี่ตะกร้ออันนี้คือพอใช่ไหมคะหรือมันเล็ก
อ่า จุ๋มจิ๋มพอมาก
มันจะเมื่อยไหม
ไม่เป็นไรเพราะว่าทรายคน
นั่นไงนี่แหละที่หนูพยายามหาอันอื่นเพราะอย่างนี้แหละอันนี้ขนาด250 กรัม
50 กรัม ปกติมันจะใช้ 225 ต่อวิปปิ้งครีม 170 นี้เราก็ไม่อยากให้มันเข้มข้นมาก แล้วก็ใช้วิปปิ้งครีมเท่ากันกับ 250 นี่เลยก็ได้ ครึ่งครึ่งรีด เพราะมันแพง
ทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองโอ้โหนี่พี่รีดขนาดนี้นี่แบบว่าม้วนม้วนม้วนชาย
นี่ทำเหมือนบีบยาสีฟัน
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
แล้วก็จะใส่ icing ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะเนาะ
ช้อนโต๊ะก็คือช้อนกินข้าว
อ๋อ นั่นไงมีที่ตวงด้วย เอาที่ตวงมาเลย
ใช้ไซส์ไหนอะพี่
พี่ใช้ไซส์นี้เลย1/4
ดูมืออาชีพนะไม่ใช่ของเราเลยนะไอ้ที่พี่ตักลงไปนี่มันคืออะไรคะ
อ๋อ icing แหม
อ๋อ icing
แล้วก็บี้บี้มันให้เข้ากันน้องทรายก็ค่อยๆหยอดครีมลงมาให้พี่
เอาแล้วถ้าหนูทำคนเดียวอะแล้วจะตีแล้วหยอดไปด้วยยังไงอะ
ฮะ เทเลยถ้าทำคนเดียวอ่ะ
เอาจริงเหรอ
ใช่
เอ้าแล้วพี่จะให้หนูทำทำไมอะ
<laughs> ก็อยากให้มีส่วนร่วมไง
อ๋อ
งั้นทรายคน
มันคนยังไงวะ
คนให้มันเข้ากันนี่
พูดไปก็เหมือนกำปั้นทุบดินคนยังไงคนให้มันเข้ากันก็รู้อยู่แล้วว่าต้องคนให้มันเข้ากันมันเข้ากันยังไง
ใส่เหล้าไปสักฝาหนึ่งแล้วกันเอากลิ่น
คือเราไม่ได้กินเอาเมาใช่ไหมคะอันเนี้ยไม่เอาไม่
ไม่ค่ะ ถ้าเอาเมาต้องใส่น้ำแข็ง
ก็จะ
มา
เป็นคนที่เหมาะกับเรานะคนชอบคิดว่าพี่ไก่เรียบร้อยไง
<laughs> พี่เรียบร้อยดูการพูดการจาพี่สิ
คำว่าเข้ากันเนี่ยคือจนมันเป็นเนื้อเดียวกันไปเลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่
จากไอ้เป็นก้อนๆกับน้ำผงๆเนี่ยก็คือจะ
ใช่ค่ะตีนานไปก็ไม่ได้มันแตกนะ
อ้าวแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าอันนี้คือพอแล้ว
พอมันเนียนนะคือพอ
เนี่ยฉันเกลียดศัพท์อะไรพวกนี้มากเลยตีพอเข้ากันแล้วเข้ากันเป็นไงพอเนียนเอาแล้วเมื่อไหร่มันจะเนียนอ่ะตีมากไปก็ไม่ได้น้อยไปก็ไม่ได้ถ้าน้อยไปจะเป็นยังไง
<laughs> ไม่ได้ ไม่ได้ น้อยไปก็เป็นอย่างนี้
เป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยนะ
<laughs> พี่ตอบพี่ไม่ได้เจตนาจะกวนนะ
<laughs> ถ้าใช้เครื่องตีอะคะ
ก็จะสบาย
ไม่หมายถึงว่ามันจะแบบมัน
<laughs> ขอโทษไม่ได้เจตนา
จะทำให้โอเวอร์ไอติแบบเนียนไปหรือเปล่าอย่างที่พี่ไก่บอกอะ
ไม่มันไม่มีเนียนไปมันมีแต่แบบหยาบไปกับถ้ามันตีนานไปมันก็จะแตก
อยากเห็นเลยว่าแบบแตกมันเป็นยังไงแต่ก็ไม่คุ้มนะของแม่งแพงมากเลยอะอย่าเลยอย่าเลยเสียเกียรติเชฟขนมหวานกูด้วย
<laughs> นี่เห็นไหม
เฮ้ยทำไมมันอยู่มันเนียนได้อะ
อ้าวก็เราคนมันอะ
ก็นี่ไงนี่ไงนี่คือสิ่งที่อยากรู้ไงว่าไอ้คำว่าเนียนเนี่ยมันคือแบบอ๋อก็คือเนียนเนียนเป็นเนื้อเดียวกันไม่มีเป็นเม็ดๆอย่างเมื่อกี้แล้ว
<laughs> แล้วก็มันจะเริ่มเห็นเป็นเส้นตะกร้อใช่ไหม
ใช่
นี่เห็นปะ เนี่ย
เชฟ
ทำขายใช่ไหมทำขายเติมครีมอีกหน่อย
อย่าไปบอกเขาสิทำไมอ่ะเพื่อความอร่อยใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะ มันจะได้แบบไม่ริชมาก
ไม่ rich มากเพราะว่าเดี๋ยวกินแล้วเดี๋ยวจะเลี่ยนอะไรอย่างนี้เทๆเลยเหรอพี่
ใช่ อ่ะเดี๋ยวเผื่อน้อง
อยากจะลอก 1/3โอ้ยโคตรไหวเข้าใจละ
ส่วนสาม นี่
แบบพอดีพอดีพอดีเป๊ะเลยอ่ะ
ทรายไม่มีถุงบีบใช่ไหมคะ
ไม่น่าจะมีนะเพราะน้องแอลไม่เคยทำอะไรที่ต้องใช้หัวบีบ
ใช้แต่หัวสมอง
ใช้
<laughs> แต่อันนี้พี่ต้องระวังเป็นพิเศษเพราะว่าเราเติมวิปครีมไปรอบสองไอ้วิปครีมรอบแรกมันจะ over ได้
คือไอ้การเขี่ยๆของพี่เนี่ยมันดูเหมือนแบบ เคยเห็นว่าพวกช่างผมช่างหน้าเขาแต่งหน้าไหมคนที่เก่งๆมากๆคือเขาจะแบบ เอาเสร็จเอาทำไมดูดีอ่ะกูนี่นั่งโม่อยู่4 ชั่วโมงยังไม่ได้เรื่องเลยอันนี้คืออะไรอ่ะ
เขาเรียก Lady Finger มันจะเป็นบิสกิต
Lady Finger แล้วหนูต้องทำยังไงกับมันฮะ
เดี๋ยวพี่จะตักใส่ถ้วยก่อน
เฮ้ยมันน่าเอามาทาหน้ามากเลยอ่ะคือมันเนียนแบบ
เนียนมากเสร็จแล้วก็เอา ถ้วยมาได้หลายถ้วยอยู่นะเนี่ยน้องทรายมีช้อนใช่ไหมคะ
มีค่ะมีโคตรเหวอเลยอ่ะช้อนอะไรก็ได้ใช่ไหมพี่
ช้อนอะไรก็ได้เพราะเราจะมาตักใส่ถ้วย
อ๋อแค่ตักมันต้องใช้ความเร็วหรือต้องทำในที่เย็นหรือว่าอะไรยังไงแบบเป็นพิเศษไหมพี่ไก่
ถ้าสมมุติว่าน้องทรายมีภาชนะสแตนเลสน้องทรายก็วางบน
อ่าฮะ น้ำแข็ง
ชามบนน้ำแข็งเสร็จละ ก็น้องทรายเอาบิสกิตหักครึ่งให้พี่
เฮ้ยมันเบามากเลยพี่
แล้วก็จุ่มกาแฟสัก5 วิ นี่จุ่มนี้อย่างนี้ก็ได้นะ
อ๋ออ๋อ
<laughs> เดี๋ยวพี่จะไปเตรียมโกโก้ไว้โรย
เอาเฮียเฮียเฮีย
เอาเราโยนไปพร้อมกัน
ใช่ใช่แล้วก็ตักไม่ทันไงโง่จังรู้เลยว่าของอันไหนของใครทำ
ไหนๆมันก็ไม่มีถ้วยละ
<laughs> ผงโกโก้
ค่ะน้องทรายเอาไอ้นี่ให้พี่หน่อยได้ไหมคะช้อนอีกอันหนึ่ง
อะไรคะ ช้อนอีกอันหนึ่งเชิญฮะ
ตักไอ้นี่นะคะ
พี่ไก่ยังเป็นพี่ไก่อยู่เหมือนเดิมจริงค่ะคือเอาของทุกอย่างวางบังตัวเอง
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ยโรยไปเสร็จแล้วยังไม่ทันรู้เรื่องเลยทำไมมันไวอย่างเงี้ย
มันไม่มีถุงบีบแล้วก็เกลี่ยเอา
เข้าใจแล้วคำว่า rich คือยังไงเนี่ยคือแบบมีความรู้สึกว่ากินอันนี้หมดต้องแบบต้องหารต้องแบ่งสี่อ่ะ
เสร็จแล้วค่ะ อันนี้เมนูชื่อ
เฮ้ย
Quick ทีรามิสุนะคะ แล้วเวลานั้นน้องใส่ก็วางอย่างนี้
แล้วเวลากินก็จ้วง
อ่ะให้ลองกิน
คือกินได้เลยอีกด้วยเหรอไม่ต้องรอด้วยเหรอเฮ้ย
กินได้เลยอีกด้วยอ่ะ เป็นไง
เฮ้ยอร่อยว่ะ
เดี๋ยวเรามีแก้วเล็กแก้วน้อยเราก็ใส่แก้วเล็กแก้วน้อย
ไม่ถึงมึงแน่เลยดูแค่ตีเฉยๆแล้วมันออกมาเป็นอย่างนี้เลยเหรอกินปุ๊บรู้สึกต้องไปสารภาพบาปเลยอะ
มันเข้มข้นใช่ไหม
มากอะเฮ้ยนี่หนูก็ไปอวดใครต่อใครได้อย่างนี้แล้วดิแต่ขั้นแรกกูต้องจุ่มกาแฟอะไรลงไปให้ดีก่อนนะไม่ได้โยนลงไปเป็นเสื้อชูชีพขนาดนั้นน่ารักว่ะ
อันนี้ก็ทำวางขายเวลาลูกค้าสั่งเราก็พลาสติกฟิล์มไว้ใช่ไหมจะได้ไม่มีกลิ่นตู้เย็นพอสมมติว่าสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ
ค่ะ
Coffee Tree มีขนมเมนูพิเศษนะคะมีทีรามิสุค่ะรับสักที่ไหมคะแล้วก็
รับค่ะ
พอรับเสร็จเราก็เอา
แรปออก
ออกแล้วเราก็เคาะโกโก้แล้วเราก็ยื่นให้เขา
สอนวิธีขายด้วยสมเป็นเจ้าของร้านจริงๆอ่ะเฮ้ยนี่มันกี่วินาทีเนี่ยที่ทำไปเนี่ย15 นาทีแล้วแบบโคตรเข้มข้นอ่ะ
นี่สายต้องกินให้มันติดกาแฟเดี๋ยวได้ต้องสอนวิธีกินอีก <laughs> สอนทำ
ทำไมเหมือนโกรธอ่ะ
เป็นไงคือ มันจะต้องนะมันถึงจะเป็นทีรามิสุ
เอาบิวก็ไม่ต้องมาแล้วล่ะเพราะเราก็นั่งกินกันละอย่างเต็มที่เนอะ
ใช่เลย
ใช่แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวเราไม่ไปส่งพี่ไก่ให้พี่ไก่วิ่งกลับเพราะว่าที่กินเข้าไปเนี่ย
ถ้าชอบหวานหวานได้อีกนะแต่บังเอิญพี่เป็นคนไม่ชอบหวานหวาน
ไม่ชอบพี่ไก่เป็นเชฟขนมหวานแล้วทำไมไม่อ้วนอ่ะ
ก็ไม่กินสิ
เนาะ แล้วพี่รู้ได้ไงว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อยอ่ะ
<laughs> ชิมก็ชิมแค่เนี้ย
รู้แล้วแล้วคนกินก็คือหนูคนอย่างหนูนี่เอง
คนกินก็แบบ โอ๊ย ทำไมเชฟไม่อ้วนเลยล่ะคะก็พี่ไม่ได้กินนี่คะพี่ทำขายพวกอยู่ซื้อไปกินอยู่ก็อ้วนนี่
ก็อย่าไปบอกเขาอย่างนั้น
<laughs> ถามมันกินแล้วเนี่ย
พี่มันมี หลังๆมันชอบมีนี่เป็นขนมแบบไลท์ไม่อ้วนมีจริงไหม
มันไม่อร่อยมันไม่อร่อย
คือมันมีใช่ไหม
มันม
มันทำได้ใช่ไหม
ี ทำได้
แต่
มันไม่อร่อยส่วนประกอบที่ทำให้ขนมอร่อยอ่ะก็คือเนยอย่างเช่นพวกขนมอบหรือถ้าเป็นพวกมูสมันก็คือชีสถ้าคุณไปแปลงมันอย่างอื่นตัวชูโรงมันหายไปอ่ะ
คุณก็ต้องยอมรับความแห้งแล้งของมันนะใช่ไหมไม่แต่ที่ระหว่างเนี่ยพี่ไก่ก็ตักแล้วกินไปด้วยคืออะไรวะ
ใช่มันเหมาะ นี่ไม่เสียดาย
มันไม่ต้องเสียดายเดี๋ยวมันมีคนช่วยกินนี่มันใจสั่นแล้วเนี่ยลงมาชวนเรากินกันหมดไอ้ที่เละเทะเนี่ยไม่ต้องสนใจเดี๋ยวถ่ายรูปแล้วสวยเองนี่คุณผู้ชมไปทำถ้าวันไหนเจอ
อ๋อเหรอ
Coffee Tea ทำไหมเนี่ยแปลว่าทรายทำ
เพราะมันง่ายว่ามันง่าย
มากิน เพราะมันง่ายที่สุดแต่มันอร่อยจริงๆอร่อยจริงๆมันเข้มข้นมากเลยนี่กินแล้วรู้สึกบาปมากเลยแต่มันอร่อยอ่ะ
มันเข้มข้น
ยิ่งพอไปโดนกาแฟอ่ะ
ตักไปโดนกาแฟมันใช่เลย
ลืมพี่ไก่ของคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เอาไหว้สิไหว้แม่ไหว้
<laughs>
ลองไปทำดูลองไปทำดูค่ะมื้อนี้แบบง่ายอ่ะ
ค่ะ ง่ายๆเละเทะเละเทะ
แต่ก็ต้องมีที่นิดนึงเนาะแล้วก็ต้องไม่โยนอีขนมปังเนี่ยลงไปในชามกาแฟพร้อมๆกันอย่างฉันนะว่าเดี๋ยวกู้ชีพมันขึ้นมาไม่ทันมันต้องมีแบบเสิร์ฟเป็นเฉพาะมื้ออะไรยังไงไหมคะพี่ไก่
อืม แล้วจริงๆ ปกตินะคะก็ขายทานกันทั้งวันนะแต่ส่วนใหญ่
อืม
เมนูเนี้ยเขาจะนิยมทานหลังอาหารเย็นเพราะว่ามันเป็นกาแฟไงฝรั่งเนี่ยธรรมเนียมเขาทานข้าวเสร็จมื้อเย็นส่วนใหญ่เขาก็จะแบบว่าตบด้วยกาแฟแล้วก็จะมีพวกช็อกโกแลตทรัฟเฟิลเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยทานแล้วก็นั่งเมาท์มอยสูบซิก้ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม อืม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  ของเราก็กินสักบ่ายสองนะแดดเปรี้ยงๆกินเข้าไปแล้วก็ดูดกาแฟที่แบบนมเยอะๆ
อืม ใช่ ใส่น้ำแข็ง
ช่ำๆนะแล้วนอนฮะ
ฉ่ำๆนอนกลางวันนอนกลางวัน
นอนเลยอีก10 วันเห็นผลมาเจอกันนี่กิ้งมาแน่นอนเอาไปลองทำดูนี่ฝีมือเชฟเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ถามนอกรอบไปถ้ามีคนบอกไม่ใช่ค่ะนี่มันไม่ใช่สูตร original ที่แท้จริง
ก็
หนูต้องตอบเขาว่าไงคะพี่ไก่
ไม่ต้องตอบค่ะก็มีสูตรไหนทำสูตรไหนได้ก็ทำไปสิ ก็นี่พี่สอนทรายใช่ไหมแล้วเอายากๆมาสอนทรายจะทำได้ไหมล่ะ
เออ เออ
<laughs> เอาพูดเรื่องจริงอ่ะ
เอ้า
<laughs> ไม่ใช่
พูดจริงๆขึ้นเลยคืออะไรเนี่ยก็จริงคือง่าย
คือทรายอยากให้พี่สอนอะไรที่ทรายทำได้
ง่ายๆเร็วๆ
ทำได้ทำเร็วๆและอร่อยแล้ว
เดี๋ยวด้วยนิสัยของหนูที่พี่ไก่บอกมาแล้วว่า
ไม่ชอบทนรออะไรนานๆยุ่งยากก็ไม่กินมันซะเลยแล้วอันเนี้ยคือ1ทรายเขาก็ชอบทานกาแฟ2 ชีสเนี่ยน้องเขาก็ชอบ 3มันก็ง่ายแต่ถ้าใครบอกว่าสูตรของหนูมันจะต้องใส่นู่นใส่นี่ก็สูตรหนูเป็นยังไงหนูก็ทำสูตรของหนูไปอันนี้คือสูตรของพี่ทรายนะคะก็
ใช่ อืม อืม พนมมือแรงเห็นไหม very แม่เป็นไงเป็นไงได้ไหมคะได้
<laughs>
<laughs> ถ้าใครนิสัยเหมือนเราก็ทำแบบนี้
อืม
ใครที่แบบเป็นคนประณีตศิลป์มากๆแบบพับเพียบในทุกอิริยาบถเข้าห้องน้ำก็พับเพียบนั่งรถตู้วินก็พับเพียบอย่างเงี้ยก็เอาแบบยากก็ได้
ก็ใครทำยากได้ก็ทำไป
แต่ว่า แต่อันเนี้ยกินแล้วคือแม่งอร่อยไงเนี่ยแค่เนี้ยคือคนเราทำกับข้าวเพื่อให้อร่อยแค่นี้แหละค่ะ
ค่ะ ค่ะ
และนี่คือหนึ่งในเมนูขนมหวานที่ปรากฏในรายการอร่อยสร้างภาพ นั่นก็คือทีรามิสุนั่นเอง Mascarpone ชีสสินค้าโอท็อปจากลุมบาร์ดิ ประเทศอิตาลีนำมาตีรวมกับน้ำตาล icing ให้เนื้อสัมผัสนุ่มหวานละมุนลิ้น แล้วเติมเหล้ากาแฟคาลัว เพื่อเพิ่มให้เนื้อครีมมีกลิ่นกาแฟหอมสดชื่น วางกับ lady finger ที่วางขายอยู่ร้านข้างๆ กับ Mascarpone ชีสที่ถูกชุบด้วยกาแฟชั้นดี ที่มาจากร้านขายของฝากบนยอดดอยแม่สลอง และนี่คือเมนูของหวานไร้เตาอบที่จะทำให้คุณรังสรรค์เมนูที่เหมือนสุดยอดร้านเค้กชั้นนำเลยทีเดียว
ช่วงชิมวัดใจนะ มาแล้วมาพร้อมกับขนมหวาน ที่เราไม่ได้กินมานานแสนนาน
เพราะกูไม่ทำ
เพราะพี่สายไม่ทำ
ใช่มีปัญหาเปล่า
พี่สายทำครั้งล่าสุดก็คือเค้กซึ่งพี่ฟี่กับพี่แอลทำ
ฟี่ทำเฮ้ยฟักทองแกงบวชเว้ย
มันผ่านมากี่ปีแล้วพี่
ถ้าเอาเม็ดฟักทองตอนนั้นไปเพาะตอนนี้ก็ได้แบบเอาไปขายต่อได้แล้วอะ
นั่นแหละครับก็คือล่าสุดที่ผมได้กินขนมหวานและมันได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งในเมนูทีรามิสุ
นั่นแหละ
โอ้โห
มันเรียกว่าอะไรนะพี่ไก่
ทีรามิสุ
ทีรามิสุมึง
ทีรามิสุ
อะไร
มันมีของดีของเด็ดอยู่สำหรับทีรามิสุ
คือ
นั่นก็คือนี่แทน
เชี่ยแม่งใส่ option เพิ่มเหรอ
ความนัวครับ สุดยอดมันอยู่ตรงนี้
แบบนี้ก็ได้เหรอ
พี่ของเขาดีจริงๆเลยให้ตายเถอะ
มึงดูน้ำตาคนซื้อมาดินะขวดเท่าไหร่นะ
ขวดละ
1,215 บาท
1,215 บาทครับสำหรับขวดนี้
ค่ารถอ่ะ แล้วมันก็เทอย่างไม่เห็นคุณค่าอ่ะกินขนมไป
มา เราขนมกันก่อนดีกว่านี่ Lady Finger ปกติ Lady Finger ผมกินแต่ของ Little Home ที่มันแบบมีครีมอยู่ข้างใน
แต่นั้นมันสำเร็จมาแล้วใช่ไหมมันมีครีมของมันมาเลยใช่ไหม
ใช่มัน มีครีมข้างในของมันอยู่นี่แบบมันมีส่วนผสมของชีส
วิปปิ้งครีม
วิปปิ้งครีม icing แล้วก็
เหล้าฝาหนึ่ง
อยากจะแบบกรอกใส่แก้วแล้วแบบจุ่ม
แล้วก็มีผงโกโก้
อ๋อมีผงโกโก้ด้วย โอเคมาลองชิมกันเลยดีกว่า
คิวแม่งดูหื่นขนมมากเลยอะคือกูทำให้มึงลำบากขนาดนั้นเลยเหรอวะที่กูไม่ทำขนมหวานเนี่ย
สุดยอดขอกินเลยดีกว่า โคตรสุดยอด
แล้วกินแล้วเงียบไปเลยอ่ะเฮ้ยมันยังไงมันยังไง
เน้นความนุ่มไม่หวานมากแต่ว่าไอ้ข้างล่างอ่ะมันยังมี Lady Finger ที่โรยด้วยชุบกาแฟและโรยด้วยผงช็อกโกแลตอยู่ทีนี้ผมจะงัดขึ้นมายังไง
ชุบกาแฟ ตักไปให้ถึงดิตักไปให้ถึงไฮไลท์มันอยู่ตรงนั้น
ถ้าตักให้ถึงผมต้องใช้ Lady Finger กี่อันถึงจะพอ
ใช้ Bill Finger ก็ได้มึงก็ล้วงเอานั่นน่ะ
Bill Finger
เออ Bill Finger ล้วงเอา
โคตรสุดยอดจริงเหรอพี่
มันต้องกินให้ถึงไอ้ตรงกาแฟแต่ว่าไม่รู้ใครจะกล้ากินต่อหรือเปล่าไงเล่า
ใช่ไงผมนี่ผมเป็นห่วงนะเนี่ยขอบคุณครับผมเป็นห่วงผู้คนโอ้นี่เล็บพี่ทรายทาสีมาเหรอ
กูล้างขมิ้นตั้งแต่วีคที่แล้วไม่ออก
ยังล้างไม่ออกเลย ออกมานี่ดังบลวบเลย
นี่ถ้าฟังแต่เสียงอะต้องนึกว่าดูหนังโป๊อะ
นี่พอดีว่ามันอยู่มานาน Lady Finger ข้างล่างมันเลยแบบ
ยุยยุยนิดนึงยุยนิดนึง
นิดนึงนิดนึง
ก็มึงอะถ่ายนานเอง
อ๋อเหรอพี่ขอโทษครับ
บอกแล้วว่ามันไฮไลท์
ถ้าสำหรับคนที่แบบชอบกินกาแฟแบบทุกเช้านะจะ happy กับเมนูนี้มากจริงๆบางคนคิดว่าของหวานมันอาจจะต้องหวานกว่านี้แต่ไม่รู้สำหรับผม
ตัวครีมเป็นไง
ผมโอเคกับหวานประมาณนี้
ขอพี่ไก่แต่งงานเลยไหม
นี่ครับมาทำกับข้าวให้ผมกินที่บ้านหน่อย
เดี๋ยวมึงมีอะไรไปเสนอเขาบ้างอะฮะไปขอ
ไม่มีอะไรพี่มาแต่ตัว
เอาเหี้ยหน้าด้าน
คนจริงต้องมาแต่ตัวไปแต่ตัวทัวร์ยกแก๊งครับผม
มาแต่ตัวแล้วก็วัตถุดิบแล้วก็ทำกับข้าวให้ผมกินทีอย่างเงี้ย
ใช่เดี๋ยวผม
เดี๋ยวบิวทำอะไรอะจะทำอะไรอะ
ฮะ จิ้มเพิ่มไงพี่
เขาให้อันนึงไง
อันนึงอะไรนี่ต้องตักกับกาแฟแล้วนี่ยังไม่ได้เข้าไฮไลท์เลยเนี่ย
เหี้ยนี่มาร้านอาหารตามสั่งแล้ว
โอ้โหโอ้ยโอ้ยสุดยอดเลย
พูดอิตาเลียนได้เลย
อิตาลีอิตาลีเลยอิตาลีโอ้ย
เออเออ
เทเหล้าลงมาอีก
เออ
เออเอา
อ่ะเดี๋ยวจะตกใจเกินไปเอาจากครึ่งฝาในนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ
เออ อ่ะ
พอมองไกลๆอ่ะมันไม่เหมือนเหล้าอ่ะมันเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ maple syrup อ่ะ
มึงช่วยจ้วงเร็วๆกูอยากรู้ผล
แอลกอฮอล์มันไม่ได้แรงมากมันแค่ 20%
เบียร์ปกติอะ 5%เองนะ
แต่ว่าถ้าเหล้าปกติมันแบบที่มันร้อนคอนะพี่มันกดไปถ้า40
ใช่ใช่ อันนี้แผ่ว
ร้อน แผ่วแล้วมันมีกลิ่นกาแฟแบบตัดออกมาเราเหมือนกินกาแฟปกติหวาน
ว่าลิ้นมึงเริ่มพันๆกันแล้วนะบิวลิ้นเริ่มเปรี้ยแล้วนะ
อร่อย เหรอครับพี่ เอาผมว่าลองไปลองจิมกันเลยดีกว่าไปลองทำกันดูนะครับผมเหล้ากาแฟก็มีหลายยี่ห้อลองไปดูกันได้ไม่ต้องใช้กาลัวเท่านั้น
แก้วนี้ ให้มดกินได้แล้วใช่ไหม
มาลองไหม
เฮ้ยเร็วมดไม่ได้เข้ากล้องนานแล้ววันนี้ทำของหวานเพื่อมดเลยนะ
เริ่มตุ่นๆอุ่นๆแล้วอุ่นๆหน้าแล้วตอนนี้
เมนูนี้ก็ขอบคุณมากนะครับพี่ไก่
เขาไม่ได้ทำให้มึง
อ้าวเหรอครับ
เขาทำเพื่อกู
เอาให้เครดิตครับให้เครดิตเดี๋ยวลองจิ้มก่อนนะฮะต้องจิ้มไปที่เหล้า
นั่นแหละจิ้มที่ เชฟไก่บอกแล้วก็
คือหาเรื่องเติมเหล้าใช่ไหม
ซึ่งเป็น signature
งับ สายเหล้าที่กินจนกระเพาะขาดเป็นยังไงบ้างครับ
โอเคมากเลยครับถือให้หน่อย
เห็นไหมจะเติมอีก
ไม่ได้เติมมันเอาไปทั้งขวดแล้วเอ้า
มันเอาไปเลยด้วยอ่ะอีมด